สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่องการ install TA-Lib นะครับผม ลงใน Google Colab นะครับผม ถามว่า TA-Lib คืออะไรนะครับผม มันก็จะเป็น library ตัวหนึ่งไว้สำหรับทำการเขียนพวกดูพวก Technical analysis ของทางหลักทรัพย์ทั้งหลายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าตัวอื่นนะครับผม เนี่ยครับ ชื่อมันเต็มๆก็จะชื่อ Technical analysis Library นะครับผม เราก็สามารถไปดูได้ว่ามันทำอะไรไปอยู่บ้างนะครับผม ในตัวอย่างเนี้ยก็เขาจะมีตัวอย่างมาให้เบื้องต้นนะครับผมในการใช้ราคา Open High Low Close นะครับผม แล้วก็ Volume นะครับผม อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของอันนี้อยู่แล้ว พื้นฐานของการดึง Data ของราคาหุ้นมาก็ตัวข้อมูลดิบในการเทรดจริงๆ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับไม่ได้มีมากกว่านี้อยู่แล้วปึ๊บก็จะมีฟังก์ชันกรุ๊ปแบบต่างๆ ก็คือพวกแบบ RSA อันนี้ก็เป็น Bollinger RSA 14 หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้ที่เราอยากจะปรับ แล้วก็โมเมนตัมทั้งหลายนะครับผมในการหาพวก doji แท่งเทียน doji star dragonfly pattern ต่างๆ นะครับผมที่มันจะพอมีบ้างนะครับผม ก็สังเกตดูเราก็สามารถใช้ตามนี้ได้เลย รวมถึงการใช้เส้นค่าเฉลี่ย MACD อะไรก็ตามก็ถ้าเกิดฟังพวกนี้แล้วเข้าใจกันไปว่า คุณน่าจะมีพื้นฐานการเรียนสูงกับผมแล้วกัน EMA ทั้งหลายนะครับผม ครับผม วิธีการ install ใน Colab นะครับผม ก็ไปที่ความจริง search ใน Google ก็จะเจออยู่แล้ว เป็นเพจแรกแล้ว ก็กดเข้าไป ความจริงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าปกติอะถ้าเป็น Python แบบถ้าเกิดภาษามารองรับอะส่วนใหญ่เรากด pip install แล้วก็ตามด้วยแพ็กเกจมันก็จะมาเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่ปกติเท่าไหร่ เพราะอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนกับ library ที่ไม่ได้รับการรับรองเท่าไหร่หรือเปล่านะครับผม แต่พอ Google Colab ลงได้เนี่ย ผมว่ามันก็เหมือนกับมี standard ขึ้นมานิดนึงอย่างน้อย ผมมีอะไรเนี่ย ผมมาหาใน Google ยังเจอแล้วกันนะครับผมเกิดอะไรขึ้นอีก อ่ะ บอกว่า connect folder ของผมก็ตามนี้นะครับผมปึ๊บ อันแรกมาถึงเราเขาให้เรากด loading ก่อนเลยนะครับผม ก็เป็น wget แล้วก็ตามด้วยชื่อที่ดาวน์โหลดนะครับผม sourceforge.net นะครับผม แล้วก็เป็น TA-Lib 0.4 นะครับผม โอเค อันนี้ก็ดาวน์โหลดสมบูรณ์แล้ว กดดูหน่อยปึ๊บ อ่าฮะ จากนั้นก็เรารู้ว่าตอนนี้เราอยู่ สังเกตดูนะครับ ตรง local file ของเราอะโผล่มาละ ก็คือตัวที่เราโหลดไปเมื่อกี้นะครับ คือตัวนี้นะครับโผล่มาตรงนี้ละ ช้านิดนึง พอกดดูไฟล์เสร็จมันก็จะฟ้องว่ามีอยู่ 2 ตัวคือเห็นโฟลเดอร์เรากับเห็นไฟล์ zip ของเราหลังจากนั้นเรากดแตก zip นะครับ tar นะเป็นตัวแตก zip ปึ๊บโอเค เสร็จแล้วมั้ง เพราะว่าไม่ run ต่อละ จากนั้นเรากดอีกทีหนึ่งนะครับผม ระหว่างทางก็จะมีคอมเมนต์ที่คนทำไว้ให้เนี่ยทำไว้อยู่นะครับว่ามีอะไรบ้างปึ๊บก็โอเคเขาเห็นทั้ง TA-Lib แล้วก็เห็นทั้งตัวที่เป็น zip ด้วยนะครับผม ระหว่างนี้ผมก็จะปิด อื่นๆที่ไม่จำเป็นไปก่อนนะครับผม จากนั้นก็เราก็เริ่มทำการจะทำปฏิบัติการกับมันแล้วก็ใช้ import OS เข้ามาก่อนนะครับผม OS เหมือนตัว Operation System ของทาง Google เขาอะปกติเรากดแล้วมันจะเหมือนกับถ้าเกิดเขียนพวกด้วย DOS อะไรพวกนี้ก็จะเป็น command line นะครับผม อันนี้ก็เป็น os.chdir ก็เปลี่ยน directory นะครับผม สังเกตดูตรงนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะ directory เราอยู่ตรงนี้นะฮะ กดปุ๊บ เปลี่ยนก็คือมุดเข้าไปที่ TA-Lib ตัวนี้ ไปผมตามเขาไปด้วยก็ได้ ตามไปดู โอเค น่าจะเสร็จแล้ว จากนั้นผมก็จะกด config ละอันนี้มันก็ทำการ install นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค หยุดหมุนแล้ว จากนั้นผมก็กดตัวเครื่องหมายตกใจแล้วก็ make นี่นะครับผม มันก็ทำการ marking ให้เรา ตรงนี้น่าจะนานนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผม speed ให้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 แล้วนะครับผมทุกท่าน โอเค ยังไม่หมดหมุนก็ยังหมุนต่อไปนะครับ โอเค โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ว มันก็ทำการ install content เรียบร้อยแล้ว เนี่ยดูสังเกตดูไอ้ข้างๆเนี่ยเพิ่มมาเพียบเลย จากนั้นเราก็ install ต่อครับผม make install ก็บอกเรา 30 วิ นี่เร็วกว่า 30 วิเยอะนะครับผม สังเกตดูเราก็จะจบละ เพราะว่ามันจัดการเรื่องหลังบ้าน install ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดการเรื่องการ install ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ลองดูว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่ก็ยังอยู่ในโฟลเดอร์ของ TA-Lib อยู่นะครับผม คราวนี้ก็ออกมาได้ละ ใช้ dot change จุดๆนะครับผม ก็คือการเด้งออกมานะครับผม ลอง run is อีกทีปึ๊บ โอเค เรารู้แล้วอยู่ที่นี่แล้ว TA-Lib ตัวนี้ แล้วก็ dot z ก็คือถ้าเกิดเรามองจริงคือเห็นแค่นี้นะครับผม มาต่อครับผม จากนั้นเราเริ่ม import แล้ว คราวนี้ก็คือความจริง install เนี่ยเราจบแล้ว เพราะว่าก็แค่นี้แหละครับ ก็ทำง่วงเหมือนกัน import TA-Lib ไม่เข้า โอ้ ผมขออภัยครับ ผมกดเลยครับ ความง่วง ก็ตรงนี้นะครับผม ก็เราต้อง pip install ก่อนนะครับผม pip install TA-Lib ก่อนนะครับ กดเสร็จปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะครับ ปกติเวลาทำอะไรถ้ามันฟ้อง error ว่าเราทำอะไรผิดสักอย่างนะครับผม เพราะฉะนั้นมันฟ้องมาก็ดีครับ เราได้รู้ว่าเราพลาดไปตรงไหน ถ้าเรารู้นะครับ โอเค กดอีกทีนึงนะครับผม install แล้วกด import ถ้าผ่านก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ import pandas อีกเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เอา data ของน่าจะ Microsoft นะครับผม เข้ามาลงที่ table pandas นะครับ .csv จริงแต่เป็น csv ที่วิ่งไปอ่านที่ได้นะครับผม โอเค เสร็จแล้ว จะมีจังหวะนี้นะครับผมที่จะแตกต่างกับของที่ตั้งต้นเข้ามาให้หน่อย ถ้าเกิดไปทำตามหมดเราอาจจะไม่ผ่านได้นะครับผม ที่ตายคือตัวนี้ครับ เดี๋ยว spoil เลย เดี๋ยวตายเพราะตัวนี้ เพราะว่าณปัจจุบันนี้มันไม่ได้มีใครเขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้อีกแล้ว MATLAB ไอ้ Matplotlib นะครับผมไม่ได้ใช้อีกแล้ว มันก็จะต้องเป็น star install pip แล้วก็ m p m mpl อืมฮึ underscore finance ผมลืม ต้องแอบกลับเปิดโพยต้องกลับไปเปิดโพยมาหน่อยนะครับผม จากนั้นกด play install มา โอเค พอจบเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับผม ถ้าเกิดรันเจอ error แบบนี้ครับ มันฟ้องมาเลย matlab lib matplotlib error ความจริงเขา error ด้วยกันเพราะเขาเปลี่ยนชื่อนะครับผม ตอนนี้ก็คงยังไม่มี matplotlib finance ละอ๋อหายไปไหนแล้ว matplotlib กดไปแล้ว มาตรงนี้ต่อ พลาดเลย import หาย ไม่เป็นไร เราขโมยมาต่อ เมื่อกี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ผมคงไปเผลอกดลบอะไรเข้าไป มันก็เลยหายหมดเลย โอเค พอรันผ่านปุ๊บ ค่าผ่านก็คือมันก็คงไม่ควรจะต้องแจ้ง error อะไรขึ้นมานะครับผม step ต่อไปก็เขียนโค้ดแล้วนะครับผม ก็โค้ดเขาก็เป็นการทดสอบ TA-Lib ให้เราหน่อยหนึ่งนะครับผม อย่างเช่นในการหา hammer นะครับผม หาค้อน โอเค โอเค กดเลย ก็รันเรียบร้อยแล้ว กดรับข้อมูลเข้าอีกทีหนึ่ง โอเค กดอีกทีหนึ่ง กด result ดู พอกด result ดูก็จะได้ที่มันเก็บไว้นะครับผม คราวนี้ก็มาที่ตรงนี้ต่อเลยนะครับผม โอเค มันเหมือนมันก็รันโค้ดธรรมดานะครับผม ก็เอาไอ้ตัว result ที่ไม่เท่ากับ0เนี่ย มาลงใน hammer day แล้วมันก็ทำ hammer day โดยการ plot for each for in ไปนะครับผม โอเค ก็จะได้ภาพตามนี้ครับ อันไหนเป็น hammer มันก็จะชี้ไปเลยว่า เอ้ยเนี่ย hammer เกิด อันนี้ hammer เกิด hammer เกิดนะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนง่ายๆ เรื่อง Colab กับ TA-Lib นะครับผม ซึ่งคิดว่าถ้าใครสนใจเรื่อง Technical library ตัวนี้น่าจะสำคัญเหมือนกันนะครับผมในการเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ หรือถ้าเป็นมือใหม่ก็ผมว่าน่าจะช่วยให้เราเข้าใจคำว่า Technical คืออะไรได้ง่ายที่สุดนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์เข้ามาฟังไดอารี่การเรียนรู้ของผม ถ้าคุณได้ประโยชน์จากมันไป ผมก็จะดีใจมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ